มาแล้วมาแล้วพี่นิดมาแล้ว ทุกคนถามหา
เติมเพิ่มเหรอ
ใช่เติมน้ำเมื่อกี้ค่ะ เพราะเหลือนิดเดียวมัน น่าจะมีอีกอยู่กินเพิ่มมาล่ะเขากินไปนิดเดียวเอง ฮะ
อะไรเหรอ
อยู่กินนิดเดียวไหม อยู่กินอีกไหม
ยังไม่ได้กินเลยกินไปแล้วยังกินไปแล้วมั้งจำไม่ได้
อยู่กินชาไปยัง
เดี๋ยวก็รอให้ชงอันนี้ให้แช่ทิ้งไว้นานๆก่อนค่อยกินก็ได้มันน่าจะร้อน
ยัง ใช่อยู่ยังไม่ได้กินเลยเขากินไปนิดเดียวเอง
กินไปแล้วมั้ง
ยัง สรุปอยู่กินไปยังอ่ะ
กินไปแล้วนิดหนึ่ง
อ๋องั้นเดี๋ยวอยู่กินต่อก็ได้เขากินไปนิดเดียวเอง
กินเลยกินเลยแล้วให้มันอุ่นก่อน
ฮะ
กินให้มันอุ่นก่อน
มันอุ่นแล้วอุ่นแล้วเขาแค่เติมน้ำเพิ่มเฉยๆ เขาบอกให้พี่เต้นหน่อยค่ะ เต้นไง ยังไม่ถึง1 ล้านไลค์เลยทุกคน
ริชี่กินแล้ว
ลิชี่กินแล้วลิชี่กินอีกสิ ยังไม่ถึง1 ล้านไลค์เลยนะครับทุกคน เดี๋ยว สี่ทุ่มครึ่งเราจะไปแล้วนะ สี่ทุ่มครึ่งเราจะไปแล้วนะมา1 ล้านไลค์ได้ไหมขอ1 ล้านไลค์ได้ไหมครับ ขอ1 ล้านไลค์ได้ไหมก่อนพวกเราไป ยังไม่ได้ดื่มน้ำเลยเอาน้ำไหมครับ
ไม่เป็นไร
นี่ไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
ให้เขาจะกินอยู่แล้วไง
อ๋อไปดิ
บิด
ไม่เอาไม่เอา สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือว่าเพิ่งเข้ามาดูไลฟ์เรานะคะ เรามีชาและกาแฟจากเราโปรโมทด้วย อย่าลืมกดติดตามหนูไว้ด้วยนะคะ ไลฟ์หน้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่
พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน วันสุดท้ายของการไลฟ์นะฮะวันที่23ใช่ไหม พรุ่งนี้23ใช่ไหมครับทุกคน พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของการไลฟ์ของพวกเรานะฮะหมายถึงว่าสำหรับ week นี้นะครับสำหรับโปรโมชั่นด้วยย้ำอีกรอบนึงนะครับโปรโมชั่นของเรานะฮะซื้อ2ชิ้นนะครับตัวชาดีท็อกซ์นะครับไซส์ไหนก็ได้ครับกล่องเล็กคู่กล่องเล็กกล่องใหญ่คู่กล่องเล็กหรือว่ากล่องใหญ่คู่กล่องใหญ่นะลดไปเลย 10% นะครับผมกาแฟซื้อครบ5ถุงลดไปเลย 10% เหมือนกันครับผม
ค่ะทุกคนก็อย่าลืมกดดูในตะกร้าเรานะคะ กล่องชาดีท็อกของเรานะคะ2กล่องจะกล่องเล็ก2กล่องหรือว่าค้ากันก็ได้นะคะ ใหญ่2กล่องก็ได้หรือใหญ่เล็กก็ได้ ลดไปเลยอีก 10% นะคะ ถ้าซื้อกล่องใหญ่2กล่องลดไปเลยอีก170 บาทนะคะ มีโปรโมชั่นของ TikTok เพิ่ม on top เข้าไปอีกอย่าลืมกดคูปองดูด้วยนะคะ แต่ของเราอ่ะมีให้เลยอยู่แล้วในวันนี้เรามี flash sale อยู่นะคะ และตัวกาแฟของเรานะคะ250 บาทซื้อ 5 ถุงนะคะ ลดไปเลยอีก 10% ก็เหมือนซื้อ 4 แถม 1 เลยคุ้มค่ามากๆ อย่าลืมกดช้อปปิ้งกันนะคะทุกคน
สั่งของร้านนี้มาตรงเวลาไวเวอร์เยี่ยมครับผมบอกแล้วไงว่าสมมติถ้าสั่งวันนี้ใช่ไหมทุกคนอีก2วันสินค้าถึงนะคนที่สั่งเมื่อวานวันนี้เนี่ย
เราส่งของทุกวัน
ใช่เราส่งของทุกวันนะครับผมจะล้านไลค์แล้วมาก่อน 4 ทุ่มครึ่งก่อนเราจะปิดไลฟ์ขอ1 ล้านไลค์ด้วยไหมครับทุกคนครับมา อาทิตย์หน้ามาแน่นอนครับไม่ต้องห่วงสวัสดีนะครับทุกคนคนดูเยอะมากเลยนะครับช่วยแชร์ไลฟ์นะฮะแล้วกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับผม
ตู้เย็นน้องลิสสวยมาก ขอบคุณค่ะ
เลือกเองกับมือ
ปกติมันโล่งมาก วันนั้นก็พยายามหาอะไรมาใส่เป็น prop ให้มันแน่นๆ
ไม่ของแน่นอยู่แล้ว
หนูชอบเช็ดตู้เย็นตลอดเวลาค่ะ แบบทำความสะอาดตลอดมันเลยใหม่ หนูซื้อมากี่ปีแล้ว4-5 ปีแล้ว4 ปี
ประมาณ
4 ปีแล้วยังสะอาด
สาม
สะอาดใหม่เอี่ยมมากๆนะคะ ใช่ค่ะเช็ดทุกอย่างตลอดเวลา แล้วถ้าอะไรจะเปื้อนหนูก็เอากระดาษทิชชู่รองก่อนแล้วก็วางแล้วก็เช็ดทำความสะอาด
ใช่
ใครที่อยากได้ตู้เย็นสะอาดเราก็ต้องพยายามแบบดูแลรักษามันนะคะ
แล้วตู้เย็นพี่ก๊อตอะ
ก็ เราจะไม่ก้าวก่ายเพราะว่าเดี๋ยวพี่กรณ์ไม่พอใจ ถ้าอะไรที่แบบ
ไม่ใช่หมายถึงว่าตู้เย็นพี่ก๊อตสะอาดไหม
ก็ไม่อยากพูดไง
ลองพูดสิไม่เห็นเป็นไรเลย
อยากพูด
ฮะ
ไม่อยากพูด
ลองพูดสิ
เช็ดทุกวันไหม เรียกว่าไม่ทำอะไรให้มันเปื้อนมากกว่าค่ะ หรือถ้าจะวางของเราก็ รู้ว่าถ้าของไหนเปื้อนเราก็จะทำความสะอาดเลย
ตู้เย็นพี่ก๊อตก็สะอาดนะก็ทำความสะอาดบ่อย
ใช่ มาเช็ดที่บ้านให้หน่อย จ้างแม่บ้านสิคะ หนูแค่ทำความสะอาดของตัวเอง แต่ว่าของคนอื่นหนูไม่ทำ เพราะว่าหนูรู้สึกว่า แบบ ทำของตัวเองมันเป็นของเราอะค่ะ แต่ถ้าทำของคนอื่นหนูก็ไม่ค่อยไหว
ชาน่าจะกินได้แล้วมั้ง
เขาบอกแน่จริงถ่ายตู้เย็นตอนนี้ให้ดูหน่อยอ่ะเปิดตู้เย็นเลย
เดี๋ยวเจอครีมแพง
เขาบอกว่าวอกจากตู้เย็น
หืม
เขาบอกว่ามีวอกจากตู้เย็น ถ้าตู้เย็นที่บ้านที่เชียงใหม่อะค่ะของเยอะอยู่ แต่ว่าที่นี่ของไม่เยอะเพราะว่าหนูดูแลของหนูเอง ผิวปากทำไม
ฮะ
ผิวปากทำไม
เป่าเป่าไงเป่า อ่ะ กินได้ละ ฮะ ยังไม่กินเหรอครับ
ยางมันร้อนอยู่มันเพิ่งใส่น้ำร้อนลงไปนี่
นิดเดียวใส่นิดเดียว
ร้อนอยู่เลย
เดี๋ยวเป่าให้
ไม่ต้องเป่าแค่ทิ้งไว้ก็พอไม่ต้องเป่า เป่าเต็มที่เลย
ล้านแล้วเย้เก่งมากนะครับทุกคนอีก15นาทีพวกเราจะไปแล้วนะเยี่ยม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 ขอ2 ล้านได้ไหม15นาทีล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่นล้อเล่น เก่งมากทุกคนเก่งมากสุดยอดนักกด Popcat อันดับหนึ่งของประเทศไทยในไลฟ์นี้นะครับทุกคน
ใครที่เข้ามาใหม่นะคะอย่าลืมไปกดติดตามหนูด้วยนะคะไว้ไลฟ์หน้าเราเจอกันใหม่นะแล้วก็เรายังไม่ได้ไปนะคะยังอยู่อีก15นาทีแต่ว่าใครที่เข้ามาใหม่ แล้วเจอกันเราจะเลื่อนผ่านกดติดตามหนูไว้ก่อนนะจะได้มาเจอกันบ่อยๆ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาไลฟ์อีกนะครับเวลา 2 ทุ่มเหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่าวันสุดท้ายของโปรโมชั่นเราแล้วนะฮะ Mid Year Sale ของเรานะครับจะไปทีไรคนมาเยอะตลอดไม่เป็นไรนะครับสวัสดีทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยเดี๋ยวคุยเรื่องก่อนก็ได้นะฮะแวะเข้าดูสินค้าของเราด้วยนะสงสัยตัวไหนอะไรยังไงถามมาได้นะครับทุกคนก่อนจะปิดไลฟ์นะครับ มา ติดตามแล้วเจ้าขอบคุณมากนะครับมาฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ฤทธิ์ด้วยนะ
เล่นต้องเต้นโดย เล่นลองคลิปเต้นหน่อย ทุกคนคะใครที่เข้ามาใหม่นะคะอย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวว่าหนูจะมาอัพคลิปใหม่ๆให้ดู
นี่นะครับชาดีท็อกซ์ของเรานะ
แล้วก็ไลฟ์ครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดเจอกัน
นี่นะครับชาดีท็อกซ์ของเรานะครับผมนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะใครสงสัยว่าชงออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับผม เป็นอย่างนี้นะครับ ขายอะไรเหรอครับเพิ่งเห็นครั้งแรกขายชาดีท็อกซ์นะครับ
มีชาและกาแฟนะคะเป็นชาออร์แกนิกจากที่ดอยปูหมื่น
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้
ที่บ้านของ หนูเองเลยก็สามารถกดดูรายละเอียดในตะกร้าได้นะคะเป็นชาที่ดื่มแล้วก็ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายแบบธรรมชาติค่ะไม่มีสารกระตุ้นขับถ่ายนู่นนี่ดื่มแล้วแบบมันจะหอมละมุนช่วยเขาเรียกว่าอะไรช่วย therapy ช่วยคลายเครียดด้วยนะคะ
ใครที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะครับขับถ่ายยากท้องอืดท้องแน่นนะครับกินหนักทั้งวันแล้วไม่ขับถ่ายสักทีนะครับตัวนี้ช่วยได้นะครับผมเพราะตัวนี้ส่วนผสมทั้งหมดเป็นสมุนไพร 100% นะครับไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราไม่กินแล้วไม่ปวดบิดแน่นอนนะครับแล้วไม่ใช่ยาถ่ายด้วยนะครับเป็นชาเขียวนะครับที่ผสมสมุนไพรนะฮะเป็นกลิ่นลิ้นจี่กุหลาบนะครับทานง่ายมากๆไม่มีคาเฟอีนไม่มีน้ำตาลด้วยนะครับวันนี้เราจัดโปรอยู่นะซื้อ2ชิ้นนะครับไซส์ไหนก็ได้แนะนำว่าดื่มก่อนนอนนะครับหรือตอนเช้าก็ได้แต่จริงๆเอาที่สะดวกก็ได้ครับแต่มันเป็นช่วงเวลาที่เราแนะนำคือก่อนนอนครับเพราะตื่นเช้าเราจะขับถ่ายง่ายมากๆนะครับผมซื้อ2กล่องนะครับโปรของเรานะครับชาดีท็อกเราซื้อ2กล่องไซส์ไหนก็ได้นะไซส์เล็กคู่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่คู่ไซส์ใหญ่หรือว่าไซส์เล็กคู่ไซส์เล็กลดไปเลยครับ 10% นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับกาแฟของเราก็ลดนะครับซื้อครบ5ถุงนะฮะเป็นกาแฟ drip คั่วกลาง
เขาบอกว่าให้รางวัลคนนิวล็อกหน่อย
ทำท่าอย่างนี้ ไม่ทำนี้ นี่ทำนี้ นี่ทำนี้ ไม่ใช่ทำอีกข้างสิเร็ว ไม่ใช่ทำตรงชนด้วยชน นั่นแหละ ให้รางวัลทุกคนนะฮะเป็นความรักของพวกเราสองคน โอ้ย พี่
เหมือนเอเลี่ยนเลย
นั่นแหละครับทุกคนก็อย่าลืมกดที่ตะกร้าด้านล่างได้ด้วยนะครับโอ้คนดูเยอะมากๆนะครับฝากแชร์ไลฟ์นะกดไลค์พวกเราด้วยนะฮะพรุ่งนี้นะครับฝากย้ำอีกรอบนึงนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวพวกเรามาไลฟ์นะครับผมเวลาเดิมนะฮะ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งนะครับแต่คนชอบมาตอนดึกเนาะเหมือนพอมันไลฟ์นานแล้วการแจ้งเตือนเขาไม่ใช่เรื่องการมองเห็นมันเปิดนะครับก็ไม่เป็นไร
ไม่เราว่าคนอื่นเขาเริ่มไปนอนกันแล้วพี่เขาก็เลยว่างก็เลยไหลมาเจอเรา
ใช่ใช่ใช่สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีทุกคนนะฝากแชร์ไลฟ์กดไลค์พวกเราด้วยนะ แวะดูสินค้าด้วยนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามา celebrate ปิดแคมเปญกลางปีของเรากันนะฮะ ไม่ดึกๆคนเยอะนะ แต่พวกเรามาสัก 2 ทุ่มครึ่งเหรอ จบ
สองทุ่มก็ได้สองทุ่มเหมือนเดิมก็ได้ เพราะว่าเผื่อบางคนเขาไม่หลับดึก ก็อดทนหน่อย ก็อยู่ไปยาวๆจริงๆเขาไม่อยู่อยู่ก็ไลฟ์ได้พี่
ใครจะดู
คนก็อยากดูเยอะแยะ ดูสิ1,200 คน
ฮะ
1,200 คน
ไม่นี่มันเป็นในนี่ไง เป็นช่องอยู่ไงเราต้องอยู่ด้วยกัน
ก็เหมือนกันแหละช่องอยู่ช่องเขาอ่ะ
เราก็ต้องอยู่ด้วยกันไง อ่ะกินก่อน
Everything sucks
กินก่อน
just kidding
กินก่อนกินก่อนอ่ะกินก่อนปิดไลฟ์
<laughs> มันร้อนอ่ะ
ไม่ร้อนแล้ว
มันร้อนจีอ่ะ
เดี๋ยวเป่าฮะ โอเคได้ละ ไม่ร้อนแล้วอุ่นๆเลยจับได้แล้วเห็นปะ
พอแล้วมันไม่หนุก
เดี๋ยวเขาชิมให้ อุ่นๆนะ กินแล้วน่าจะชุ่มคอ
ต้องกินชาขาวชุ่มคอ
นะครับ พี่ผู้ชายชื่ออะไรเหรอคะ ชื่ออะไรตอบเลย เดี๋ยวคิดทันไหม คิดไม่ออกไม่เป็นไรอ่ะ พี่ก็พี่ลิชี่อวยพรวันเกิดหน่อย Happy Birthday นะครับมีความสุขมากที่ได้ขอให้สมหวังนะครับผม
Happy Birthday นะคะ ให้รางวัลให้ของขวัญตัวเองโดยการดื่มชาลิชี่นะคะ
ใช่ ชื่ออะไร
เขาบอกว่าชื่อ
ฝันดีครับฝันดี
เขาบอกเพิ่งเคยเห็นกอทรงนี้ทรงอย่างแบด
ตัดมาเป็นจะเดือนแล้วนะครับทุกคน แสดงว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลของผมไม่ค่อยแจ้งเตือนอะไรใดทั้งสิ้น
อย่าลืมกดติดตามพวกเรากันไว้ด้วยนะคะจะได้เห็นอัปเดตเจอกันบ่อยๆ ริชี่เตรียมของขวัญก่อนหรือยังยังค่ะทุกคน พี่กรณ์บอกว่าไม่ต้องให้ของขวัญพี่กรณ์พี่กรณ์ขี้เกียจซื้อให้ครู
ไม่ใช่บอกว่าไม่ต้องซื้อหรอกแค่อยู่ด้วยกันก็ดีแล้วพอแล้ว
ไม่อยู่
ฮะ
ไม่อยู่
<laughs> ไม่ต้องซื้อเราเก็บตังค์ไว้ก่อน
ไม่ต้อง พูด
เก็บตังค์ไว้เก็บตังค์ไว้
เขาบอกว่าดูที่แสดงละครชื่อว่าวายุ เขาบอกว่าดูที่แสดงละครชื่อวายุ เรื่องอะไรคะเรื่อง
คู่เวร ท็อปกันท็อปกัน เขาถามว่าพี่ลิชี่ชื่ออะไรคะ พี่ลิชี่ชื่ออะไร
พี่ริชี่ชื่ออิวค่ะ ไม่ปวดบิดนะคะ ชาเรามันเป็นชาออร์แกนิกค่ะ เป็นชาเขียวที่ ผ่านกระบวนการหมักแบบธรรมชาติทำให้มีจุลินทรีย์ที่ดีต่อลำไส้ทำให้การขับถ่ายดีขึ้น แบบออร์แกนิกเลยค่ะ คือเหมือนกินโยเกิร์ตนมเปรี้ยวอะไรเงี้ยค่ะทุกคน แต่ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลไม่มีแคลอรี่ทำให้เราไม่อ้วนแล้วก็
ชาหายร้อนยังคะหายร้อนแล้วนะอ่ะยูกินให้หมดปะก่อนปิดไลฟ์มา
ค่ะทุกคนก็อย่าลืมกดดูรายละเอียดในตะกร้าได้นะคะ สินค้าเรา เป็นชาเพื่อสุขภาพ กาแฟเพื่อสุขภาพทั้งหมดเลยไม่มีน้ำตาล ไม่มี เคมีไม่มีสิ่งแต่งเติมใดๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ค่ะ
นี่นะครับอ่ะ ดื่มดื่มดื่มมาเร็ว สวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวพวกเราจะไปแล้วนะอีก5นาทีนะย้ำอีกรอบนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ 2 ทุ่มเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะปิด mid year sale ของเรากันนะครับผม แต่ week หน้าเดี๋ยว week หน้าเราก็จะมาไลฟ์ไปเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่ามีไม่เอาละค่ะเขาดื่มไปละ ดื่มให้หมดเลย
คือมันร้อนอ่ะ
น้ำเปล่าอีก
ไม่เป็นไรไม่ต้องเป่าแล้วไม่ต้องเป่าแล้วค่ะเบาหวานแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ชาขาวนะคะ กล่องที่เป็นกล่องขาวน้ำเงินในตะกร้าเรานะคะ จริงๆเบาหวานก็ดื่มของเราได้ทุกอันเพราะไม่มีน้ำตาลและไม่มีแคลอรี่นะคะ แต่ตัวนี้ค่ะเหมาะสำหรับคนเป็นเบาหวานเลย ดื่มพร้อมมื้ออาหารนะคะ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดลดความดันลดคอเลสเตอรอลลดไขมันบำรุงตับบำรุงหัวใจเสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยทำให้ชุ่มคอด้วยนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่มีเบาหวานเลยค่ะ จิบพร้อมมื้ออาหารมันแบบยิ่งทำให้เราแบบคือดื่มตัวเนี้ยแค่ดื่มเข้าไปมันก็ชุ่มคอแล้วแล้วมัน เข้าไปในร่างกายมันยังมีสรรพคุณมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกแบบเยอะมากๆเลย และโดยเฉพาะผู้ใหญ่นะคะ ก็อยากให้ดื่มตัวนี้มากๆเลยอย่างหนูชอบกินของหวานชอบกินขนมหวานเยอะมากๆ การกินขนมหวานเยอะมากๆเนี่ยมันทำให้มีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานใช่ไหมคะแต่ถ้าดื่มตัวนี้ก็จะช่วยลดน้ำตาลด้วยก็ทำให้ลดความเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวาน แต่คนที่มีเบาหวานเนี่ยกินไปช่วยลดน้ำตาลเลยค่ะ
ถูกต้องครับกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับถึงแม้ว่าชาขาวโปรเราจะหมดไปแล้วนะครับ กาแฟดริปเอาไปต้มสุก เอาไปต้มจะสุกไหมครับ ไม่เคยลองเหมือนกันนะ ปกติเราใช้แค่น้ำร้อนเนาะ
ต้ม เอาหมายถึงเอาไปต้มอะไรอะ
เอากาแฟไปต้มเหรอ
เอากาแฟไปต้มทำไม
ไม่รู้เห็นเขาถามมา
ใช้น้ำร้อนนะคะ เทน้ำร้อนผ่านถุงดริปได้เลยค่ะ ไม่ต้องต้มอะไรทั้งนั้น
ใช่ ไม่ต้องต้มนะต้มแค่น้ำร้อนพอนะครับ
เอา ใช่ค่ะ เอาน้ำร้อนเทลงไปแล้วก็จะได้กาแฟดริปออกมาเลยนะครับ
อ่ะ
อ๋อกาแฟดิบ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
งง
กาแฟดิบเอาไปต้มจะสุกไหมน้องเล่นมุก
เออ ซื้อยังอ่ะ
โอเคค่ะก็นั่นแหละค่ะ อีก3 นาท
คนนี้ง่วงๆอยู่นะฮะช็อตเลยนะครับผม
ี อีก3 นาทีเราจะไปกันแล้วนะคะก็ใครที่สนใจกาแฟเราก็สามารถกดอยู่ในตะกร้าได้เลยนะคะ
เออ ช็อกกันหมดอ่ะ
ไม่เป็นไรนะคะก็ คืนนี้ก่อนจากลากันไปก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่อุดหนุนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันในไลฟ์ใหม่นะคะ 2 ทุ่ม
ครับผม
ค่ะก็เดี๋ยวมีโปรโมชั่นพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะสำหรับชาลิชี่กล่องสีชมพูแล้วก็luna กาแฟดริปของเรานะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะทุกคนวันนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคน ดื่มชาและกาแฟของเราเป็นประจำแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วก็อยู่ดูไลฟ์พวกเราเป็นนานๆนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลย
ครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับเตรียมตัวเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับอยู่กันไปยาวๆนะครับส่วนวันนี้พวกเราสองคนขอตัวไปพักผ่อนกันก่อนนะครับวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะอย่าลืมกดตะกร้าของเรานะฝากแชร์ไลฟ์กดไลค์พวกเราด้วยไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย
ใช่ค่ะ